เฟอร์บี้ to play เฟอร์บี้ เฟอร์บี้ เฟอร์บี้
ไม่มีกัน
อ่าหลวงข้าเฟอร์บี้ไม่พูดหนูเว้ย เฟอร์บี้ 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 to play หนูอมช้อนเข้าไปสิไม่เอา ไม่อมช้อนนะ มานี่มาลูกมา มานี่ลูกมา
ไปหาป้าจ๋าหาป้าจ๋าอะไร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 
มาแล้วขอขอได้เปล่า
หาป้าจ๋าไปป้าจ๋า
โอ้เก่งขอโอ้พ่อจ๋าขอมาอันนึงมาชนกันชนกันกิ้งกิ้งกิ้งอ่ะไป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 อืมเก่งเก่ง
เจ๊ขอมือหน่อ ย จริงจริงเลย
ไหนไปจี้เฟอร์บี้เฟอร์บี้อยู่ไหนไปหาเฟอร์บี้เด้ ไปหาพี่เฟอร์บี้หาพี่เฟอร์บี้ก่อนพี่เฟอร์บี้ สนใจมากมายนะลูกนะ ตนเนี่ยนะ ดูซิพิมเพิร์ลลงมากองแล้วมั้ง
ว่าข้าซน ใครซนใครซนใครซนครับ
มาเนี่ยลูกมามาหาพ่อมา มา น้องข้าวมา น้องข้าว จ๋ามันนี่อุ้ยตัวนั้นกัดนะ เอากัดนะเอากัดนะ
เดี๋ยวลิงกัดหนูนะลูกเอาไปเอาไป เอาไป
เฟอร์บี้ to play play เฟอร์บี้ รวงข้าว รวงข้าวจ๋า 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 ไม่จ๋าเลยนะนี่ไม่จ๋าเลยนะ
ฟังข้าจ้า
จ๋ายังไหนจ๋าพ่อฟังนะจ๋า
จ้า
ไปเที่ยวเว้ย ไปเที่ยวเว้ยไม่จ๋าไปเที่ยวนะ รวงข้าวจ๋า
จ้ายัง ฟังข้าจ้า จ๋าเร็วจ๋าก็เลยจ๋าตอบก่อนเร็ว ไม่ได้ยินเสียงเลย
ทีนี้จ๋าทีโทรศัพท์โทรศัพท์จ๋าพ่อเรียกไม่จ๋าเลยนะ เดี๋ยวโอมนะลูกนะรวงข้าวจ๋า รวงข้าวจ๋า
ถ้าจะใส่สร้อยไปไหมคะ
รวงข้าวจ๋า
จะใส่จะหายไหมคะกลัวหายเหมือนกัน
พ่อละอายจังเลย
ไปทะเลกลัวเดี๋ยวคนนั้นคนนี้อุ้มไปอย่าใส่เลยนะเก็บไว้เถอะไว้ให้เขาโตคนนี้เขารู้เรื่องก่อนแล้วค่อยใส่
อืม เฟอร์บี้ to play to play
แล้วข้าวจ้า
เฟอร์บี้ เฟอร์บี้โอ้ยเฟอร์บี้ก็เหมือนกัน อย่านะกลัวแล้วนะตีมันตีมันตีมัน
โอ้โอ้
อู้ตัวนั้นกัดนะอ่ะ
อะไรกันวะ
อู้ กระต่ายกัดไปไหนวะกระต่ายกัดมากัดตรงข้าเลยเว้ยวิ่งวิ่งวิ่งหนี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 
อะไร จ้าจ้า
ป้อนพี่เฟอร์บี้ป้อนป้อนข้าวเฟอร์บี้ยัง
แมมแมม
ป้อนข้าวพี่เฟอร์บี้ป้อนข้าวยังไปป้อนข้าวไปไปป้อนข้าวพี่เฟอร์บี้ไปป้อนใส่ปากเลย ป้อนใส่ปากเลย ไม่ใช่ละ
หนูบ๊ายบายยังไงลูกบ๊ายบายข้าว
ป้อนข้าวเฟอร์บี้หน่อยเว้ยป้อนข้าวเฟอร์บี้
อืม อืม ไปไหนเนี่ย
พอละ
ไหนไปไหนนะ
พอละ bye bye อย่าง bye bye ยัง
บ๊ายบายส่งจบจ้าส่งจบ
ไหนลำให้พ่อดูได้ลำไง
หลวงพ่อบอกจะเอายังไงกันหนูกันแน่เนี่ย
หน่อยหน่อย ลุงผ้านี่ไม่เอาอะไรเลยนะฮะ
นี่อย่าไปเหยียบนะ เดี๋ยวก็ลื่นหกล้มกันพอดี
กระต่ายกัดเลยเว้ยกระต่ายกัดมันเลย อู้กัดแล้วกัด
เอ๊ะ เอ๊ะ
ตบมือนะไหนไหนล่ำไหนล่ำไหนล่ำไงน้อยน้อยน้อย ตวงข้าว ไหนป้อนป้อนข้าวเฟอร์บี้ไหนไหนป้อนข้าวไงป้อน ป้อนใส่ปาก
ข้าวจ๋า เดินข้าวจ๋า จ๋ายัง จ๋ายังเนี่ยไม่เก่งเลยไม่เก่งเลย
ไม่สนใจมากกว่าไม่เคยสนใจอะไรเลย
น้องข้าวจ๋า น้องข้าวจ๋า ไม่สนใจ ดื้อจริงเลยเด็กคนนี้
ดื้อมาก
ไปเลยนะไปเลยไม่รักแล้ว
ไปดีกว่าว่าไปเที่ยวกันเถอะ ไปเที่ยวดีกว่าเว้ย
ไหนหมวกอยู่ไหนใส่หมวกไปเที่ยวใส่หมวกไปเที่ยว ใส่หมวกไปเที่ยวหมวกอยู่ไหน หมวกอยู่ไหน หมวกอยู่ไหนวะ ใส่หมวกไปเที่ยวดีกว่าเว้ย ตับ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  ตับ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 
วิตามินซีป่ะกินซีป่ะหลังนี่ กินวิตามินซีป่ะเอาเปล่ามาหม่ำเปล่า หม่ำวิตามินซีแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวแกะให้
เออเต้นไปกินไปด้วยเหรอลูกฮะ
อืม วิตามินซีนะจ๊ะ อร่อยเปล่า
เต้นยังล่ะลูกฮะหืม <laughs> ยาวสองทีอะลูกฮะ ไม่เก่งเลย ไม่เก่งเลย อ่าเอาเพลงหยุดซึ่งงั้นนะหนูกำลังจะเต้นเหรอลูก
น้องรวงข้าวจ๋าแน่เอามาตัวตัว
อมอมเดือดดูดลูกนะ
ป้อนพ่อป้อนจ้ะพ่อกินมากมาหม่ำพ่อหม่ำมังเนี่ย
ให้ป้าจ๋าก่อนอ่ะให้ป้าจ๋าให้ป้าจ๋า
อ่าพ่ออยากมา
นี่นี่อ่ะให้ป้าจ๋านี่อ่ะอ่ะให้ป้าจ๋า
อ่าอ่า อ่า มาหม่ำหม่ำไหมเอามาเอามาหม่ำ หม่ำนี่นี่อ่า
เออเต้นเต้นเต้นด้วยอ่ะ อ่ะด้านนี้สรุปด้านนี้มีช็อกโกแลตอมด้านนี้อมด้านนี้นี่ปล่อยก่อนหนูปล่อยก่อน อืมอืม อืมพออมอมอมเออพอรู้รสชาติก่อนแล้วไม่ต้องกัด
โยโย่โยโย่อร่อยไหมโยโย่
ฟันหนูยังไม่มีลูก นี่ อ่าอันนี้ไม่มีอันนี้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  อ่ะ <laughs> ดูดเอา เรโดมีเรโดซัน <laughs> โอ้โหช็อกโกแลตหายไปเลย เต้นก่อนเต้นก่อน